สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูพระนะครับ อันนี้ก็เป็นพระใหม่ที่ผมสะสมนะครับผมก็แรกๆก็เช่ามาเยอะนะครับผมเราชอบแบบไหนผมก็เช่ามาเก็บเรื่อยๆนะครับ อย่างของหลวงพ่อรวยพวกนี้ก็จะเป็นเหรียญที่แบบเหรียญรุ่นแจกทานนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับรุ่นแจกทานนะครับรวยทางเดียวนะครับ ผมก็จะมีเนี่ยเหรียญรวยทางเดียวนะครับ หลวงพ่อรวยนะครับ ผม รวยทางเดียวเราก็จะมีเหรียญ นะครับ อันนี้แท้ทันหลวงพ่อนะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญรวยๆเฮงๆนะครับ ผม หลวงพ่อรวยนะครับ ก็มีนะครับ ก็เก็บไว้นะครับ ผม นี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรูปไก่นะครับ ของหลวงพ่อรวยนะครับ ผม นี่นะครับรวยๆเฮงๆปี60นะครับ รวยๆเฮงๆก็จะเป็นเหรียญชนะจนนะครับ ผมเนี่ยชนะจนนะครับ ก็จะมีอยู่2เนื้อนะครับ ผม นี่นะครับ ก็จะเป็นเหรียญชนะจนนะครับ จะมี2เนื้อ นะครับ ผม ทองแดงมันปูนะครับ เนื้อทองแดงแล้วก็เนื้อทองเหลืองนะครับ ผม ก็จะมีเหรียญ รุ่นสอนฤทธิ์สกุลเดิมนะครับ ผม นี่นะครับ จะเป็นเหรียญรุ่นสอนฤทธิ์สกุลเดิมของหลวงพ่อรวยนะครับ ผม นี่นะครับ ก็จะมีเก็บนะครับ ก็จะมีเหรียญอันนี้จะเป็นเหรียญราหูนะครับ ของหลวงพ่อช้างวัดจุกเชอนะครับ ผม นี่นะครับเหรียญราหูหลวงพ่อช้างนะครับ เนื้อทองแดงผิวไฟลงยาขอบเหลืองนะครับ นี่ก็จะเป็นพระราชมงคลวัชราจารย์หลวงพ่อพัดนะครับ ผมตัวนี้จะเป็นรุ่นมงคล100 ปีบารมีบุญเจ้ากาโมนะครับ จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อพัดนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกที่ให้ใช้ชื่อเจ้าคุณพัดนะครับ เนี่ยครับ บารมีนะครับ ผมเป็นเหรียญบารมีบุญเจ้ากาโมนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ ที่นิยมที่ หลวงพ่อนะครับ อนุญาตให้ใช้ชื่อเจ้าคุณพัดนะครับ ผม ก็จะมีเหรียญอันนี้พญาไก่แก้วนะครับ ผมหลวงพ่อพัดเหมือนกันนะครับ ปี 2563 นะ เหรียญพญาไก่แก้วนะครับ ก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นเหรียญนะครับ รุ่นฉลองอายุครบ100 ปีหลวงพ่อพัดนะครับ ผม ฉลองอายุครบ100 ปีหลวงพ่อพัดนะครับ อันนี้เป็นเหรียญเขาต้องบอกว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะ นี่สวยนะครับ เป็นเหรียญทรงเสมานะครับ ผม ซุ้มเขียวนะครับ ขอบขาว เป็นงาน masterpiece นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นลงยานะครับ เลขโค้ด12วันเกิดหลวงพ่อด้วยนะครับ เลขนี้นะ ผมมีเนื้อเงินด้วยนะครับเหรียญรุ่นนี้นะผมมีเนื้อเงินด้วย นะครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อโสธรนะครับผมแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญ เศรษฐีรวยทรัพย์100 ปีนะครับผมของหลวงพ่อพัดนะครับเศรษฐีรวยทรัพย์100 ปีหลวงพ่อพัดนะครับด้านหลังจะเป็นหนุมานนะครับผมด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงพ่อนะครับพิมพ์ครึ่งองค์นะครับผม ลงยาขอบลายธงชาตินะครับยกซุ้มแดงนะครับผม ก็จะมี เศรษฐีพันเศรษฐีหมื่นล้านนะครับเศรษฐีหมื่นล้านตัวนี้ที่ระลึกฉลองอายุครบ99 ปีหลวงพ่อพัดนะครับ เนี่ยเศรษฐีหมื่นล้านนะครับผม เก็บอย่างละเหรียญนะครับก็เก็บตามที่เราชอบนะครับผมเราชอบเราก็เก็บนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นรุ่นนะครับผมมังกรปากน้ำโพนะครับหรือรุ่นเจ้าขุมทรัพย์นะครับผม หลวงพ่อพัดเหมือนกันนะครับอันนี้แกะยากหน่อย นี่นะครับมังกรปากน้ำโพนะครับผม พิมพ์เต็มองค์นะครับ ก็จะมีอันนี้จะเป็นเหรียญ รวยพญาไก่นะครับนี่รวยพญาไก่รวยพญาไก่ก็จะเป็นงาน ลงยานะครับพิมพ์เต็มองค์นะครับผมนี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นลงยาไก่ลงยาแดงนะครับ นี่นะครับไก่หนึ่งวัดห้วยด้วนนะครับปี2564นะครับผมอันนี้จะเป็นกล่องกำมะหยี่นะครับกล่องกำมะหยี่แล้วก็จะมีนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญนะครับ ยักษ์สุพรรณนะครับยักษ์ร่ำรวยนะครับหลวงพ่อนิ่มปุญญาหลวงปู่นิ่มโชติธรรมโมนะครับผมสุพรรณบุรีนะครับ นี่นะครับจะเป็นเหรียญเขาเรียกงานพุทธศิลป์นะครับผมเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับผมนี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นยันปูนะครับผม อันนี้ผมมี2เนื้อนะครับจะมีเนื้อที่เป็นแบ็คโรเดียมกับเนื้อนี่ฮะอันนี้น่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะแล้วก็แบ็คโรเดียมนะครับผมจะมี2เนื้อนะครับ เดี๋ยวก็จะเป็นเนื้อแบ็คโรเดียมนะครับ นี่ครับก็จะเป็นเหรียญนะฮะ ครบรอบ100 ปีนะครับผมหลวงพ่อพัดนะครับเป็นเหรียญทรงรูปไข่นะครับผม ลงยาน้ำเงินนะครับลงยาจีวรนะครับผมด้านหลังนะครับ นี่ครับ ก็มีเยอะนะครับอย่างละเหรียญ2เหรียญนะครับเพราะว่าผมชอบผมก็เก็บไปเรื่อยนะครับผมอันนี้ก็เหรียญท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อพัดนะครับผมท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อพัดแล้วก็จะมีเหรียญ อันนี้เป็นที่ระลึกนะครับเจ้าคุณพัด100 ปีนะครับผมเนี่ย ด้านหลังก็จะเป็นงานเพ้นท์นะครับงานปริ้นท์นะครับเป็นงานปริ้นท์นะครับ เป็นงานปริ้นท์นะครับ ก็มีเยอะนะครับ มีเยอะเดี๋ยวผมจะมา ถ่ายให้ดูนะครับ แบบทีละเหรียญแล้วกันนะครับ ผมจะได้ดูว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับ ก็ของวัดพระธาตุวายโยก็มีนะครับ หลวงพ่อปลดหนี้นะครับ ผม นี่ครับหลวงพ่อปลดหนี้เหรียญสวยนะครับ ผู้หญิงเนี่ย ผู้หญิงห้อยจะสวยนะครับ นี่พิงโกเลยนะครับ ด้านหลังนะฮะ นี่ครับ จัดสร้าง 5,500 องค์นะครับ ผมเนื้อทองทิพย์ลงยาสีนะครับ ผมเนี่ยปลดหนี้ทรัพย์ทวีนะครับ ชอบก็เก็บนะครับ เก็บตามที่เราชอบเก็บตามกำลังทรัพย์นะครับ เราอย่าไปคิดว่าเก็บมาต้องเอามาเก็งกำไรต้องมาแบบต้องเอามาทำกำไรพระใหม่เราต้องทำใจครับ เราเก็บมาเนี่ยมันจะให้แบบโหมาทำกำไรมันคงยากครับ แต่ถ้าเราเก็บเพื่อ ชมความสวยงามของเหรียญนะครับ พุทธคุณของเหรียญนะครับ เก็บแล้วเพื่อความสบายใจเรานะครับ ก็เก็บตามกำลังศรัทธาเรานะครับ เก็บตามงบของเรานะครับ ไม่ใช่ว่า มีรุ่นไหนเราก็จะเอาทุกรุ่นนะครับ เก็บมาเพื่อจะหวังเก็งกำไร พอเก็งกำไรไม่ได้นะครับ มาเครียดมาขายองค์ละ40-50นะเสียหน้าพระนะครับ ผมเสียหน้าพระเนาะเสียดายครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญนะครับ ผม สยบไพรีทวีทรัพย์นะครับ ผมหลวงพ่อพัดนะครับเหรียญนี้สวยนะผมชอบอยู่นะครับ เป็นรูปพญานาคนะครับ ผมหลวงพ่อพัดนะครับ ด้านหลังจะเป็นยันหนุมานนะครับ แบบสยบไพรีนะครับ ผมยัน เหรียญนี้ก็จะปกปักรักษานะครับ ผมเวลาเราเขาเรียกว่าเหรียญที่แบบคุ้มครองนะครับ เวลาเข้าป่านะครับทำอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ช่วยแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ผม เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมว่างผมจะมารีวิวให้ดูทีละเหรียญนะครับ ผมมีหลายกล่องนะครับ